สวัสดีครับ คิดลึกคิดไกลไปกับหอการค้ามาแล้วนะครับ รายการของเราในวันนี้ครับจะขอนำเสนอประเด็นที่ผู้คนสับสนมากที่สุดประเด็นหนึ่ง แล้วก็มีความซับซ้อนมากที่สุดเช่นเดียวกัน กับพรบการแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ซึ่งมีอยู่สองฉบับนะครับที่มีการพูดถึงณปัจจุบัน และประเด็นหลักก็คือการค้ำประกันและการจำนองครับ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มีการบังคับใช้พรบการแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับที่ ยี่สิบ ครับแต่ปรากฏว่าก่อนหน้านั้นประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีมติในการผลักดันพรบการแก้ไขกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ฉบับที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งอัปเดตมากกว่าฉบับที่ ยี่สิบ ของเดิมอีกครับ จึงเป็นที่มาทำให้ผู้ประกอบการและประชาชนทั่วไปสงสัยว่าอ้าวแล้วตกลง ปัจจุบันนี้เราใช้ฉบับไหน เพราะจะไปมีผลต่อคนค้ำประกันการจำนองรวมถึงการขอสินเชื่อจากทางสถาบันการเงินเช่นเดียวกัน แต่ว่าเนื้อหาสาระที่คล้ายกันครับของสองฉบับก็คือเป็นการสร้างความเป็นธรรมให้กับผู้ค้ำประกันที่รับผิดในจำนวนที่เพียงพอไม่ได้มากเกินกว่าความรับผิดชอบที่ควรจะเป็น ขณะเดียวกันครับเจ้าหนี้ต้องมีการระบุเรื่องของรายละเอียดจำนวนหนี้รวมถึงการจำกัดความรับผิดชอบที่ชัดเจนของผู้ค้ำประกันด้วย และถ้าหากว่าลูกหนี้มีการเบี้ยวหนี้หรือว่าผิดนัดชำระหนี้เจ้าหนี้เองก็ต้องมีการแจ้งให้กับทางผู้ค้ำประกันได้ทราบนะครับ รวมถึงอีกหนึ่งประเด็นครับที่เกี่ยวข้องกับผู้ค้ำประกันโดยตรง ก็คือคนที่มีการนำสินทรัพย์ไปจำนองเพื่อค้ำประกันให้กับลูกหนี้ คุณจะต้องใช้หนี้เนี่ยเพียงแค่ราคาของสินทรัพย์ที่นำมาค้ำประกันเท่านั้น ไม่ได้ชำระหนี้เกินกว่าราคาสินทรัพย์นะครับ ประเด็นเหล่านี้ถือว่าเป็นประเด็นที่มีความละเอียดอ่อน และช่วยเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อผู้ค้ำประกันที่น่าจะสบายใจมากยิ่งขึ้น แต่พอมีการผลักดันฉบับที่ สิบเอ็ด ออกมา หลายคนก็เลยเป็นห่วงครับว่าบรรดาสิทธิเหล่านี้ของผู้ค้ำประกันจะยังคงเดิมอยู่หรือไม่ และเป้าหมายของการแก้ไขนำไปสู่ฉบับที่ สิบเอ็ด ตกลงเป็นการแก้เพื่อใคร และแก้ในสาระสำคัญอย่างไรบ้าง ผมพาท่านผู้ชมมาพูดคุยกับประธานสมาคมธนาคารไทย คุณบุญทักษ์หวังเจริญครับ คุณบุญทักษ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ประชาชนสับสนค่อนข้างมากเหลือเกินนะคุณบุญทักษ์ฮะว่าตกลงแล้ว ก่อนหน้านี้เรามีการแก้ไขกฎหมายแพ่งและพาณิชย์บังคับใช้วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ แต่ก่อนหน้านั้นอีกเล็กน้อย ปรากฏว่าครม.ผลักดันฉบับที่ ยี่สิบเอ็ด ออกมา ตกลงตอนนี้เราใช้ฉบับไหนยังไงฮะ
เอ่อตอนนี้เราก็ยังใช้ฉบับที่ที่ ยี่สิบ
ครับ
นะครับซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเพราะว่าฉบับที่ ยี่สิบเอ็ด ยังอยู่ในสนชอยู่เพิ่งผ่านวาระหนึ่งไป
ครับ
เพราะฉะนั้นอยู่ในขั้นตอนของกรรมาธิการนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นในเชิงกฎหมายก็ถือว่าปัจจุบันก็มีใช้ฉบับที่ ยี่สิบ ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่
อืม
สิบเอ็ด กุมภาพันธ์
แล้วฉบับที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นฉบับใหม่กำลังเสนอเข้าสู่สนชอยู่เนี่ยนะครับ ก็ว่ากันว่าเป็นการผลักดันจากทางสมาคมธนาคารไทยด้านหนึ่งที่เห็นช่องโหว่หรือเห็นจุดบกพร่องบางจุดจากฉบับที่ ยี่สิบ อยากให้คุณบุญทักษ์เปรียบเทียบไปฟังหน่อยครับว่าฉบับที่ ยี่สิบเอ็ด กับฉบับที่ ยี่สิบ ความเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะในส่วนของผู้ค้ำประกันและจำนองเนี่ยคืออะไรฮะ
จริงๆในฉบับที่ ยี่สิบเอ็ด ที่กำลังออกมาเนี่ยนะครับ
ครับ
รวมกับฉบับที่สิบก็คือ ในแง่ที่ผู้ค้ำประกันเป็นบุคคล
อืม
นะครับก็ยังได้ผลประโยชน์ของฉบับที่ สิบ ก็คือมีการจัดระเบียบของผู้ค้ำประกันที่เป็นบุคคลนะครับ
อืม ครับ
ได้รับการคุ้มครองนะครับ อย่างครบถ้วนนะครับเช่นถ้าผู้ค้ำประกันเป็นบุคคลไม่ไม่รับผิดเหมือนลูกหนี้ร่วมนะครับ
อืม
แต่ว่าในส่วนที่เป็นนิติบุคคลนะครับ
ครับ
สิ่งที่จะแก้ก็คือจะแก้ให้สอดคล้องกับสากลขึ้นนะครับ
อืม
โดยนิติบุคคลเนื่องจากเรามีความเชื่อว่านิติบุคคลเนี่ยก็เป็น กิจการ ที่มีผู้ประกอบการที่มีความรู้ความสามารถ
ครับ
สามารถดูดูแลตัวเองเข้าใจความผูกพันได้อย่างชัดเจนนะครับ
อืม
ก็ แก้ให้เหมือนกฎสากลขึ้นนะครับก็คือนิติบุคคลสามารถรับผิดเหมือนลูกหนี้ร่วมได้
ครับ ครับ
นะครับแล้วนิติบุคคลที่เป็นผู้ค้ำนะครับ ที่รับผิดเหมือนลูกหนี้ร่วมได้เนี่ยนิติบุคคลที่เป็นผู้ค้ำที่ใหญ่สุดในประเทศไทยสองคนเนี่ยก็คือแบงก์
สถาบันการเงินเนี่ยนะฮะ
สถาบันการเงินเป็นผู้ค้ำ
ครับ
นะครับ รัฐบาลซึ่งเป็นผู้ค้ำรัฐวิสาหกิจทั้งหลาย
อืม ครับ
นะครับการที่แก้ให้เป็นสามารถรับผิดเหมือนลูกหนี้ร่วมเนี่ยมันก็ทำให้ ผู้ที่ <coughs> ปล่อยกู้กับรัฐวิสาหกิจ
ครับ
ที่รัฐบาลเป็นผู้ค้ำก็มีความสบายใจขึ้น
อืม
หรือ ผู้ที่รับหนังสือค้ำประกัน ของธนาคารก็มีความสบายใจขึ้นนะครับว่าธนาคารเนี่ยรับผิดเหมือนลูกหนี้ร่วมหมายถึงว่าเวลามีเหตุการที่ผิดชำระอะไรเนี่ยสามารถเคลมมาที่ที่แบงก์ได้ทันที
ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับในกรณีที่แบงก์เป็นผู้ค้ำ หรือว่าบริษัทใหญ่ๆนะครับซึ่งมีบริษัทลูกนะครับ
อืม
บริษัทลูกต้องการกู้บริษัทใหญ่เป็นผู้ค้ำนะครับอันนี้ก็สามารถทำได้เพราะคนก็สบายใจถึงแม้บริษัทลูกอาจจะไม่เข้มแข็ง
ครับ
แต่ว่าบริษัทแม่แข็งแรง
ครับ
นะครับก็คนก็ มีความสนใจที่จะปล่อยกู้ให้กับบริษัทลูกซึ่งมีบริษัทแม่เป็นผู้ค้ำอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แก้เพื่อให้
อืม
ให้เป็นสากลยิ่งขึ้น
ครับ
นะครับ ในอีกตัวหนึ่งที่แก้ก็คือในกรณีที่ สถาบันการเงินเป็นผู้ค้ำประกัน
ครับ
นะครับ สามารถผ่อนเวลาได้ ง่ายๆก็คือสมมุติผู้รับเหมาไปรับงาน ราชการ
ครับ
นะครับรับเงินรับงานราชการ แล้ว ราชการก็ขอว่าต้องมีหนังสือค้ำประกันของธนาคาร
อืม
นะครับ แต่ว่าผู้รับเหมาสมมติทำแล้วไม่สามารถส่งมอบตามเวลาได้
ครับ
นะครับ หน่วยราชการก็ยินดีที่จะผ่อนเวลาให้อีกเดือนสองเดือนนะครับ
อืม
แต่ ตามฉบับที่ยี่สิบจะต้องมาขอแบงก์ก่อนมิฉะนั้นก็แบงก์ก็จะหลุด
ในฐานะคนค้ำประกันให้เนี่ยนะฮะ
มันก็เป็นค้ำประกันเพราะฉะนั้น อันที่จะแก้ฉบับที่ยี่สิบเอ็ดก็คือบอกว่า แบงก์สามารถผ่อนเวลาให้ได้ถ้าตกลงกันล่วงหน้าก็คือหน่วยราชการอย่างที่ว่าก็คือมีผู้รับเหมามารับงานมีหนังสือค้ำประกันจากแบงก์ผู้รับเหมาทำช้าไป
อืม ครับ
สองสาม เดือนหน่วยราชการบอกไม่เป็นไร แบงก์ก็บอกไม่เป็นไรหนังสือค้ำประกันก็ยังมี
ครับ
ผลบังคับใช้อยู่นะครับ
อ๋อ แสดงว่าเป้าหมายหลักของการแก้ไขมาสู่ฉบับที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยพุ่งเป้าไปที่นิติบุคคลที่เป็นคนค้ำประกันเป็นหลัก
ครับฮะนี่บุคคลที่เป็นถูกครับ
ให้มีความเป็นสากลมากขึ้นเนี่ยนะฮะ
ถูกครับ
ซึ่งพอมีการแก้ไขเสร็จปุ๊บเนี่ยคือเชื่อว่าระบบการทำสัญญาหรือว่าคู่สัญญาต่างๆเนี่ยจะเดินไปอย่างราบรื่นมากขึ้นใช่ไหมฮะ
ถูกครับถูกครับซึ่งก็เป็นสากลขึ้นนะครับ
อืม
ส่วนผู้ค้ำประกันที่เป็นบุคคล
ครับ
ก็ยังได้รับความคุ้มครอง ภายใต้ฉบับที่ยี่สิบ
ตามฉบับที่ยี่สิบ อ๋อ ครับ อันนี้แหละครับอยากจะให้คุณบุญทักษ์ขยายความเพิ่มเติมหน่อย เอาละพอฟังฉบับที่ สิบเอ็ด เข้าใจแล้วว่าเป็นประโยชน์ต่อตัวนิติบุคคลที่มาค้ำประกัน แล้วก็คนที่เป็นลูกหนี้หลักด้วยเนี่ยนะฮะ
ถูกครับ
ส่วนฉบับที่ ยี่สิบ ที่มีสิทธิประโยชน์สำหรับเป็นรายบุคคลไปเนี่ยนะครับ
รายบุคคลครับ
อย่างข้อแรกเลยเนี่ยที่เห็นมีการบอกกันว่า คือเจ้าหนี้เองเนี่ยต้องมีการกำหนดรายละเอียดของหนี้ที่ชัดเจน ต้องมีการจำกัดความรับผิดชอบที่ชัดเจนของผู้ค้ำประกันด้วย
ถูกครับ ถูกครับ
อยากให้ยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยครับว่าของเดิมเนี่ยเราเกิดปัญหาอะไรขึ้นทำไมต้องมีการระบุให้มีความชัดเจนมากขึ้นแบบนี้ฮะ
ผมคิดว่านี่มันเป็นเรื่องของการจัดระเบียบให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับจัดระเบียบให้ชัดเจนยิ่งขึ้นว่าถ้าผู้ค้ำประกันเป็นบุคคล
ครับ
นะครับ
อืม
มันต้องมีความชัดเจนสำหรับผู้ค้ำประกันเป็นบุคคลตั้งแต่ จำนวนที่ค้ำประกัน
ครับ
เบ็ดเสร็จเป็นเท่าไหร่อะไรทั้งนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นการจัดระเบียบให้ชัดเจนแล้วก็เป็นการคุ้มครอง
อืม
ผู้ค้ำประกันซึ่งเป็นบุคคล
ครับ
นะครับ นั่นคือฉบับที่ยี่สิบส่วนฉบับที่ยี่สิบเอ็ดก็อย่างที่ที่เรียนก็คือ ยังคงในในส่วนของผู้ค้ำประกันที่เป็นบุคคลแต่ในส่วนที่เป็นนิติบุคคลเนี่ยก็แก้ให้เป็นสากลขึ้น
ครับ ครับ
นะครับ ประเด็นในฉบับที่ยี่สิบเอ็ดที่ อาจจะเป็นปลีกย่อยอีกสองอย่างที่แก้ก็คือว่า อันนี้จะเทคนิคนิดหน่อยก็คือโดยปกติเนี่ยสมมุติว่า
ฮะ
หนี้เป็นเป็นหนี้ หนี้หนี้ขาดส่งชำระหรือเป็น
ครับ
เอ็น พี แอล ที่ที่ทุกคนเข้าใจนะครับแล้วก็มีมีการปรับโครงสร้างหนี้
อืม
นะครับ
ครับ
การปรับโครงสร้างหนี้ส่วนใหญ่แบงก์ก็บอกว่าอ้อ สมมุติเดิมต้องชำระร้อยหนึ่งแต่ตอนนี้ความสามารถชำระได้แค่ห้าสิบแบงก์ก็บอกไม่เป็นไรก็ชำระห้าสิบไปก่อนแล้วอีกห้าสิบเนี่ย
อืม
รวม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 ไปไปตอนจบ
ครับ
นะครับถ้าผ่อนห้าสิบไปเรื่อยๆ สี่ห้า ปีครบไอ้ห้าสิบที่ตั้งไว้ก่อนน่ะ แบงก์ก็ยกเลิกให้
อืม
นะครับ
อืม
แต่ถ้าผ่อนไม่ครบถ้าผ่อนไม่ครบ
ครับ
ก็ต้องเอาห้าสิบท่านที่ตั้งไว้ก่อนกลับมารวม
อา
อ่านี่เป็นสิ่งที่ที่ ที่ผมก็อันหนึ่งก็คือทำให้ลูกหนี้ สามารถที่จะผ่อนได้ ในขณะเดียวกันมันก็มีกำลังใจที่จะผ่อนให้ให้ครบแต่
ครับ
แต่ผู้ค้ำถ้ากรณีผู้ค้ำเข้ามาชำระแทนลูก
ลูกหนี้ครับ
ลูกหนี้ ตามฉบับที่ยี่สิบเนี่ย ผู้ค้ำสามารถเข้ามาช้ำมาชำระเมื่อไหร่ก็ได้
อืม
ซึ่งก็จะกลายเป็นว่าผู้ค้ำเนี่ยมีสิทธิ์เหนือ เหนือลูกหนี้ซึ่งมันเป็นสิ่งที่อาจจะ ไม่ไม่ไม่เหมาะเพราะฉะนั้น
เพราะว่าจะทำให้ลูกหนี้อาจจะไม่อยากชำระเงินใช่ไหมครับเพราะว่าสุดท้ายก็ไปอยู่ที่ผู้ค้ำก็ได้เหมือนกัน
ใช่ใช่ ใช่ หรือผู้ค้ำเข้ามาสมมุติตามที่เดิมเนี่ยลูกหนี้จะต้องชำระทุกเดือนเดือนละห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบเป็นห้าปีแล้วก็แบงก์ก็ยกหนี้ที่ส่วนที่เหลือให้ใช่ไหมครับ
ครับ อืม
แต่ถ้ากฎหมายฉบับที่ยี่สิบเนี่ย <coughs> ผู้ค้ำสามารถเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้ อีกสิบปีค่อยมาก็ได้แล้วก็จ่าย
อืม
จ่ายส่วนที่ ลูกหนี้ตกลงกับแบงก์ไว้ซึ่งมันก็จะเป็นสิ่งที่
ครับ
มีสิทธิเหนือ ลูกหนี้ที่ที่มีอยู่ซึ่งมันเป็นสิ่งที่โดยปกติเนี่ยผู้ค้ำก็ ควรจะมีสิทธิ์เท่าเทียมกับลูกหนี้ไม่ใช่มีสิทธิ์มากกว่าลูกหนี้
ครับ
นี่มันก็เป็นประเด็นอีกอันหนึ่งที่ที่ <coughs> ที่ปรับแก้ไป
ครับ เพื่อที่จะให้ลูกหนี้เนี่ยเอาล่ะมีสิทธิ์ในการจ่ายครึ่งหนึ่งก่อน
ครับ
อีกครึ่งหนึ่งที่ต๊ะเอาไว้ก่อนเนี่ยนะฮะ
สมมุตินะสมมุตินะฮะ
สมมุติฮะ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยผู้ค้ำเนี่ยก็ไม่ได้มีสิทธิ์มากกว่าลูกหนี้แล้วเมื่อมีการแก้ไขใช่ไหมฮะ
ถูกครับ ถูกครับถูกครับ
แต่ทีนี้นอกจากเรื่องของการค้ำประกันแล้วเนี่ยนะครับ มีการจับไปถึงเรื่องของการจำนองด้วยสำหรับการนำหลักทรัพย์มาเป็นการค้ำประกันใช่ไหมฮะ
ถูกครับ
ฉบับที่สิบเอ็ดมีการแก้ไขไหมฮะ
ครับก็อันนี้ก็แก้อย่างนี้ก็คือ คือ นิติบุคคลที่เป็นพูดง่ายๆที่เป็น เอส เอ็ม อี
ครับ
นะครับซึ่ง มีผู้ผู้บริหารหนึ่งคน นะ
อืม
คือผู้บริหารมีอำนาจในการ จัดการบริษัทโดยโดย โดยเบ็ดเสร็จนะครับมีอำนาจในการจัดการบริษัท
ครับ
ก็คือเป็นบุคคลนิติบุคคลแต่มีเจ้าของคนเดียวอย่างเงี้ยหรือหรือเจ้าของมีอำนาจจัดการ
อืม
บริษัทได้ครบถ้วนนะครับ
ครับ
เดิมทีฉบับที่สิบก็บอกว่า นิติบุคถ้าเป็นบุคคลธรรมดาค้ำเนี่ยค้ำได้เท่ากับมูลค่าหลักประกัน
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่สมมุติว่า เอส เอ็ม อี ต้องการมากู้เงินล้านบาทหนึ่งล้านบาทโดยใช้บริษัทกู้หนึ่งล้านบาท
ครับ
นะครับแต่ว่าเขามีหลักทรัพย์เนี่ย สมมุติอยู่แค่ สองแสน บาท
อืม
ตามกฎเกณฑ์เดิมคือเขาก็ค้ำได้เท่ากับมูลค่าหลักทรัพย์ สองแสน บาทคือค้ำสองแสน
อืม
บาท
ครับ
แต่เขาต้องการกู้หนึ่งล้านบาท ก็ก็ทำทำไม่ได้นะครับ
ฮะ
เพราะฉะนั้นฉบับยี่สิบเอ็ดก็แก้ว่า ในกรณีที่ บุคคลนั้นเป็นผู้มีอำนาจจัดการ นิติบุคคลนั้นก็สามารถ ค้ำประกันเพิ่มได้ ใช่ไหมครับก็คือสามารถค้ำประกันทั้งหนึ่งล้านบาทไม่ใช่ค้ำแค่
อืม
สองแสน บาทตามมูลค่าของ
ครับ
หลักทรัพย์
จะเอาอะไรไปค้ำฮะ
อ๋อไม่เป็นก็ตัวบุคคลเขาค้ำ
เอาตัวบุคคลไปค้ำเองเลยใช่ไหมฮะ
อ่าอ่า
อ๋อ ถ้าบุคคลนั้นมีอำนาจเต็มในนิติบุคคล
อ่า
สามารถใช้ตัวเองค้ำได้ด้วย เพื่อให้เพิ่มการกู้เงินมาจากหลักทรัพย์ที่ใช้ค้ำประกันได้อีกเนี่ยนะฮะ
ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้มีประโยชน์คือการทำให้ ลูกหนี้เนี่ยสามารถเข้าถึงสินเชื่อ หรือ เอส เอ็ม อี เข้าถึงสินเชื่อได้มากขึ้นใช่ไหมฮะ
ถูกครับถูกครับเพราะจริงๆ ทางแบงก์ก็คือเวลามองบริษัทกับมองบุคคลที่เป็นเจ้าของก็มองเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับนิติบุคคลนั้นกับเจ้าของนั้นเพราะว่าเจ้าของนั้นมีอำนาจจัดการ
ครับ อืม
บริษัทโดยสมบูรณ์ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็มองเป็นหนึ่งเดียวกันอยู่ดีเพราะฉะนั้นจริงๆถึงแม้หลักประกันมีอยู่แค่บางส่วน แต่ก็เชื่อมั่นในความสามารถของ ของ บุคคล
ครับ
นะซึ่งเป็นเจ้าของก็ปล่อยเพิ่มให้ใช่ไหมครับ
อืม
ก็ต้องให้บุคคลที่เป็นเจ้าของเนี่ย ค้ำหนี้ในก้อนนั้นด้วยโดยตัวเขาเองเป็นคนผู้ค้ำเอง
ครับ
ไม่ต้องมีหลักทรัพย์มาเพิ่มเติมอะไร
อืม พอเข้าใจถึงข้อดีของฉบับที่ สิบเอ็ด ที่กำลังรอทางสนชพิจารณาอยู่เนี่ยนะครับ แต่ในระหว่างที่เรากำลังรออยู่
ครับครับ
แล้วก็ใช้ฉบับที่ ยี่สิบ ไปก่อนเนี่ย หลายคนก็เป็นห่วงครับว่า อาจจะทำให้ธนาคารบ้านเราเนี่ยไม่ค่อยมีแรงจูงใจในการให้สินเชื่อมากนัก เพราะกลัวว่าปล่อยไปแล้วคนค้ำเนี่ยมีการจำกัดความรับผิดชอบ ทวงหนี้มาอาจจะได้ไม่ครบกับมูลหนี้ที่มีการปล่อยไปด้วยเนี่ยนะฮะ พอใช้มาตั้งแต่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ก็ผ่านมาร่วมๆ สอง เดือนแล้ว ทางแบงก์ปรับตัวยังไงบ้าง หรือว่าปรับกฎเกณฑ์ในการปล่อยสินเชื่อบ้างหรือเปล่าครับ
จริงๆทางแบงก์ก็พยายามดูทุกอย่างที่ให้มีผลกระทบที่น้อยที่สุดกับกับลูกค้านะครับ
ครับ
แล้วก็กับเศรษฐกิจนั่นก็เป็นแนวทาง แนวทางคร่าวๆในตอนนี้สำหรับแบงก์ก็คือว่า ก็คือเราพยายามให้เป็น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 ปกติไปนะครับ
อืม
เพียงแต่ว่าถ้าเกิดมีการ กฎหมายฉบับที่ยี่สิบออกมาก็อาจจะขอให้ ลูกค้ากลับมาเซ็นสัญญาแก้สัญญาให้ให้ถูกต้องและเหมาะสมไป
อืม อ๋อมีผลย้อนหลังด้วยใช่ไหมฮะ
ก็มีผลย้อนหลังนี่เป็นสิ่งที่ยังยังยังพิจารณาอยู่ในในใน ในขั้นตอนของกรรมาธิการอยู่
ครับ
นะครับ
การมาเซ็นสัญญาใหม่เนี่ยนะครับ จะมีผลต่อเรื่องของการขอสินเชื่อหรือเปล่า เช่น บางแบงก์อาจจะป้องกันความเสี่ยงไว้ก่อนโดยการให้สินเชื่อที่ลดน้อยลง หรือว่าต้องเรียกหลักทรัพย์ในการค้ำประกันเพิ่มมากขึ้น มีแบบนั้นไหมฮะ
ไม่นะครับก็นั่นไม่ใช่เป็นแนวทางปฏิบัติเพราะในภายในสมาคมเองเนี่ยก็มีการประชุมแนวทางปฏิบัติกัน
ครับ
ต่างแบงก์ก็ต่างมีความเห็นที่แตกต่างกันในในในรายละเอียดปลีกย่อยนะครับแต่ในที่สุดก็พยายามที่จะให้ตกลงในลักษณะที่เหมือนกันเพื่อ
ครับ
ลูกค้าจะได้ไม่ไม่ไม่สับสนแต่เท่าที่ที่เล่าให้ฟังเมื่อต้นนี้สังเกตไหมครับเรื่องฉบับที่ยี่สิบเอ็ดอ่ะที่เล่าให้แต่ฉบับที่ยี่สิบเอ็ดส่วนใหญ่มันจะกระทบไปในมุมของแบงก์ในกรณีที่นิติบุคคลเป็นผู้ค้ำ
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการที่ปล่อยกู้ให้กับลูกค้าบุคคลหรือลูกค้า เอส เอ็ม อี ก็จะมีผลกระทบที่ที่น้อยมากในช่วงนี้นะครับ
ครับ น้อยมากแต่ก็มีบ้างใช่ไหมฮะ
จริงๆผมคิดว่าไม่ไม่ได้เป็นสาเหตุหลักเลยนะครับ
ครับ
สาเหตุหลักที่
จะเข้าถึงสินเชื่อได้หรือว่าไม่ได้เนี่ย
ที่ที่ความกังวล
ยังเป็นเรื่องอะไรอยู่ฮะ
ที่ผมกังวลก็คือว่าจากความไม่สงบทางการเมืองที่
อืม
มีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ครับ
นะครับต่อ ห้าสิบเจ็ด เนี่ยมันทำให้เศรษฐกิจไทยปี ห้าสิบเจ็ด เนี่ยไม่โตเลย
ครับ
นะครับคนที่ได้รับผลกระทบมากก็คือเป็น เอส เอ็ม อี นะครับ
ครับ
และอันนั้นน่ะผมคิดว่าเป็นตัวที่กระทบมากที่สุดนะครับ
อืม ครับ อีกหนึ่งประเด็นครับที่มีคนประเมินกันเอาไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะมีผลบังคับใช้ของฉบับที่ ยี่สิบ แล้วเนี่ยนะฮะ คือกังวลว่าธนาคารในสุดท้ายปลายทางจะเน้นไปฟ้องศาลเป็นหลัก ก่อนที่จะมาไล่เอาเงินคืนจากหนี้ของลูกหนี้เป็นหลักเนี่ยนะฮะ พอในทางปฏิบัติใช้มาจริงๆ สองเดือนแล้วเป็นแบบนั้นไหมฮะ
ก็ก็ยังไม่ได้เป็นยังไม่ได้เป็นรูปแบบนั้นนะครับอย่างที่เรียนก็คือ
ครับ
ธนาคารพาณิชย์เนี่ยก็ถือว่าเราเป็นเราเป็นสถาบันนะครับ
อืม
สถาบันที่มีหน้าที่ในการกระจายทรัพยากร
ครับ
ของประเทศนะครับแน่นอนเราเป็นสถาบันที่ต้องมีการทำกำไรแต่ว่าการทำกำไรมันสะท้อนถึงประสิทธิภาพของสถาบัน
ครับ
แต่หน้าที่หลักของของธนาคารก็คือการกระจายทรัพยากรเราเหมือนหัวใจหัวใจที่สูบฉีดเลือดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรากระจายทรัพยากรไม่ได้ดีมันก็จะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจอันนี้เป็นสิ่งที่เราตระหนักดีมากเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องพยายามทำบทบาทหน้าที่ของเราให้มีผลกระทบน้อยที่สุด
อืม ครับ ครับ
หรือจริงๆให้ส่งเสริมการเติบโตของเศรษฐกิจได้อย่างอย่างยั่งยืนนะครับ
ครับ
เพราะเศรษฐกิจไทยตอนนี้ก็ ก็ผ่านพ้นช่วง ช่วงที่ มีความไม่แน่นอนอยู่ก็คาดคาดหวังกันว่าปีนี้เนี่ยเศรษฐกิจน่าจะโตได้ สามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นถึง สี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
ซึ่งในมุมนั้นเองเนี่ยแบงก์ซึ่งเป็นสถาบันการเงินเป็นผู้กระจายทรัพยากรก็มีบทบาทอย่างสำคัญในการที่จะช่วยส่งเสริมนะครับ
ครับ คุณบุญทักษ์คิดว่ากฎหมายเรื่องของการค้ำประกันและจำนองใหม่เนี่ยนะครับ จะช่วยทำให้ คนที่มาค้ำประกันเนี่ยเขาสบายใจขึ้นไหมฮะ
ผมคิดว่า โดยหลักการโดยทั้งหมดเนี่ยสิ่งที่ชัดเจนก็คือว่า ถ้าเป็นบุคคลนะครับบุคคลที่เป็นผู้ค้ำประกันก็ได้รับการคุ้มครองมีการจัดระเบียบให้ชัดเจน
ครับ อืม
นะครับ ถ้าเป็นนิติบุคคลซึ่งสามารถเข้าใจถึง นิติสัมพันธ์ต่างๆอย่างดี
ครับ
ก็ ก็จะต้องทำให้มันเข้ากับสากลเพื่อไม่ให้ระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันติดขัด
ครับ
แต่ในที่สุดเนี่ยสิ่งที่สำคัญของ ของประเทศเนี่ยอย่างที่เรียนก็คือให้มีความเป็นธรรมระหว่าง
อืม
ผู้กู้
ครับ
และผู้ปล่อยกู้
ครับ
นะครับ กฎหมายทุกกฎหมายก็คือสร้างความเป็นธรรม
อืม
ให้กับทุกๆคนที่อยู่ในสังคม
ครับ
นะครับเพื่อให้ระบบของสังคมเนี่ยสามารถขับเคลื่อนไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ
นะครับ
ดังนั้นในฐานะประธานสมาคมไทยสมาธนาคารไทยเนี่ยยังคงยืนยันนะครับว่ากฎหมายค้ำประกันและจำนองใหม่จะไม่ได้เป็นอุปสรรคในการเข้าถึงสินเชื่อ แต่ว่าการปล่อยสินเชื่อยังคงเป็นการดูความสามารถในการผ่อนชำระเป็นหลักเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับเพราะว่าอันนี้ยังเป็นหัวใจหลัก ของ การให้สินเชื่อก็คือมองดูว่า ธุรกิจใดนะครับธุรกิจใดมันมีความเป็นไปได้
ครับ
ธุรกิจใดมีความสามารถ ในการชำระคืนเพราะว่า เงินที่แบงก์มาปล่อยกู้ก็เป็นเงินที่ฝากมาจากประชาชน
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้น โดยบทบาทอันนี้เนี่ยแบงก์ก็ถึงถึงบอกเป็นเป็นผู้กระจายทรัพยากร
ครับ
เวลารับเงินฝากก็คือรับทรัพยากรเวลาปล่อยเงินกู้ก็คือการกระจายทรัพยากรเพราะฉะนั้นบทบาทหน้าที่ของเราต้องทำให้มีประสิทธิภาพ
ครับ สุดท้ายนี้ครับคุณบุญทักษ์อยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่เอาละในอนาคตอาจจะกำลังมาเป็นลูกหนี้ของแบงก์มาขอสินเชื่อจากแบงก์แล้วก็รวมถึงบางท่านที่อาจจะต้องมาเป็นผู้ค้ำประกันบ้างไหมครับ
ผมคิดว่าการ กู้ การค้ำประกัน
ครับ
นะครับมันเป็น กลไกหนึ่งของระบบตลาด เสรีนะครับซึ่งพอถ้ามีโครงการที่เป็นประโยชน์และโครงการนี้ที่เป็นประโยชน์ก็คือวัดได้ว่า
อืม
มีคนต้องการ มีผลกำไร สามารถชำระหนี้ได้
ครับ
นะครับ โครงการนั้นพอได้สินเชื่อมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
อืม
ถูกไหมครับว่าเป็นโครงการเนื่องจากเป็นโครงการที่ที่สร้างประโยชน์ เป็นโครงการที่มีความเป็นไปได้
ครับ
และเมื่อได้รับสินเชื่อไปก็สามารถผ่อนชำระคืนได้เป็นปกติ แต่แน่นอนบางครั้งมันมีองค์ประกอบภายนอกที่คาดไม่ถึงแล้วก็มีผลกระทบต่อ ต่อธุรกิจแล้วก็มีผลกระทบต่อความสามารถในการชำระหนี้นี่เป็นสิ่งที่เกิดเป็นปกติแต่ว่าอันที่หนึ่งคือจำนวนมันจะน้อย
ครับ อืม
นะครับเป็น percentage ที่น้อยอย่างมาก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
อันที่สองก็คือในกรณีที่มันเกิด มันมีความเป็นธรรม ต่อทั้งเจ้าหนี้ลูกหนี้และผู้ค้ำประกัน
อืม
นั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่าเราต้อง แน่ใจว่ามันเกิดนะครับ
ครับ
เพื่อให้ระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันขับเคลื่อนได้เพราะถ้ามันไม่เป็นธรรมข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยระบบเศรษฐกิจมันก็จะไม่สามารถ ขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างอย่างอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับ
อืม ต้องสมดุลทั้งเจ้าหนี้ลูกหนี้และคนค้ำประกันด้วยนะครับ
ถูกครับถูกครับ
คุณผู้ชมครับ วันนี้น่าจะทำให้หลายๆท่านสบายใจได้นะครับ โดยเฉพาะผู้ค้ำประกันแล้วก็รวมถึงลูกหนี้นะครับว่าการออกหรือว่าการแก้ไขกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับที่ ยี่สิบเอ็ด ที่กำลังรอการบังคับใช้อยู่ในอนาคตนั้น น่าจะทำให้ทั้งผู้ค้ำประกันได้รับสิทธิประโยชน์ของเดิมจากฉบับที่ ยี่สิบ พร้อมๆกับนิติบุคคลที่เป็นผู้ค้ำประกันเองเนี่ยก็จะเป็นหลักสากลที่ใช้ในการปฏิบัติ และเป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้น วันนี้ขอขอบพระคุณมากนะครับ ประธานสมาคมธนาคารไทยคุณบุญทักษ์หวังเจริญครับ ขอบคุณครับ
ครับ
หมดเวลาของคิดลึกคิดไกลไปกับหอการค้าแล้วครับ กลับมาพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าวันและเวลาเดียวกันนี้ วันนี้ผมโมนายและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ